Free Fire ก่อนเล่นกับพี่นั่นแหละ
มาเลยครับ ขาดหนึ่งคนพอดี ใครจะมาเร็วๆเลย
ทำไมมันจัง
พี่เทรดเชอแตมพูดไม่เล่น
ไม่ได้หรอพี่จะเติม
เงียบจังเลยอ่ะ
พี่เทรดเชอแตมพูดเสียงใครอะ
ไม่รู้เสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ
พี่โอกุรีเคฟพูดพี่นัทหายหัวร้อนแล้วใช่ไหม
หายแล้ว ไม่ได้หัวร้อนแค่ไม่เข้าใจเฉยแค่ไม่เข้าใจไหนอะพี่เขายังไม่มาพี่เขาจะมาหรือยัง พี่เขาจะมาหรือยัง
พี่มันเงียบมากเลยพี่
ผมรอคนอยู่พี่ผมรออีกหนึ่งคนเขาบอกเขาเข้าเกมอยู่หรือเปล่า เขาบอกแป๊บหนึ่งผมเข้า Free Fire ก่อน แป๊บหนึ่งเขาเข้า Free Fire อยู่ครับผมทุกคน ดูหนังไหมพี่โอกินดิดูหนังปะ
พี่เทรดเชอแตมพูดพี่หนูงอนแปบแปบก็หายล่ะ
ใช่แป๊บเดียวก็หายแล้ว ดูหนังไหม
พ่อกับแม่มีเอาไหน ทำงานให้ตระกูลเซี่ยมาครึ่งค่อนชีวิต สุดท้ายก็ยังเป็นแค่แม่บ้านกับคนขับรถ
ทุกคนผมถอดหูฟังเสียบเสียบหนังนะทุกคน ผมไม่ได้ยินเสียงทุกคนนะ ไป
รอห้องใช่ไหม
พี่เทรดเชอแตมพูดหนังอินเดียเปล่าพี่
หนังอินเดียเปล่าไม่ใช่หนังจีนน่ะ อยากฟังไหม ฟังปะ
ไม่
ยินดีต้อนรับคุณหนูใหญ่กลับบ้านค่ะ พี่มันม่านสองคนนี้คนไหนคือคุณหนูใหญ่ของเรา เธอตาบอดหรือไง คุณหนูใหญ่มารถส่วนตัวของคุณท่าน แต่คนนี้เดินมา เธอเป็นคนรับใช้คนใหม่ใช่ไหมยังไม่ได้ทักทายคุณหนูใหญ่อีก เอา
พี่เทรดเชอแตมพูดเมื่อกี้หนูล้ม พี่โอกุรีเคฟพูด
ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่จนทำให้เขา
ห้าร้อยห้าสิบห้าก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่
ฉันมา
ออกจาก
จนทำให้เขาออกจาก live ได้อะ
live ได้อะ
มีเงินเลย ก็ต้องมีที่พักพิงบ้าง สวัสดีค่ะคุณหนูใหญ่ มีคนโง่คิดว่าฉันเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเซี่ยอีกแล้วดูเหมือนฉันจะมีหน้าตาแบบคุณหนูใหญ่จริง ๆ สินะ ก็ดีเหมือนกัน ขอใช้สถานะนี้ไปก่อนแล้วกัน คุณจางพันเอ๋อผลตรวจของคุณในศูนย์ตรวจ ดี เอ็น เอ ค้นหาญาติออกมาแล้วค่ะ
Oh no,
คุณปู่แท้ๆของคุณคือ เศรษฐีอันดับหนึ่ง
not this place again.
พี่โอกุรีเคฟพูดผมกินข้าวแป๊บ
โอ้ยกำลังมันเลย
และอนุญาตให้เธอรับโทรศัพท์ส่วนตัวในเวลา
กำลังมันเลย
พี่โอกุรีเคฟพูดค้าง
ค้าง live อยู่นี่แหละ
live อยู่นี่แหละ
โอ้ยหิวข้าวเหมือนกันเลยพี่ หิวข้าวเหมือนกันเลย
สู้สมรภูมิเอา
หิวข้าวด้วยนะ
พี่เทรด
ตัวรอดสู้อย่าง
ครับ
เชอแตมพูดอิ่มบัวลอยแล้ว
มีสไตล์
โอ้บัวลอยก็อยากกินบัวลอยไข่หวานปะ
What a view! I wish I could freeze time!
พี่โอกุรีเคฟพูดเดี๋ยวกินอวดให้ดู
ปาดกินอวดให้ดูโอ้คนเต็มเลยยิงเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ
พี่เทรดเชอแตมพูดหวาน
ทุกคน หวานเหรอ
พี่ พี่ทำไม่ตายหรอกนะ
เยอะอยู่นะตอนเจ็ดแปดตัวนะ
สวัสดีครับ
พี่
ได้ปืนละไหนโอ้โหเพียบเลยยิงตัวไหนก่อนดีอะ
ตอนเนี้ย หนูมีพัดลมแสนน่า ของแต่
โอ้โหยิงไม่ตายด้วย เยอะจัดยิงไม่ตายสักตัวทีนี้แหละงานงอกแล้ว งานงอกแล้วเยอะเกินยิงไม่ตายนะครับผม ดาวหนึ่งอุ้ยโดนละ เรียบร้อย อุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหปืนนี้อยากได้พอดีเลย เอาปืนนี้มา
Double kill.
ไม่ต้องเติมลูกกระสุนเนี่ยอย่างชอบ
Triple kill.
พันยาก่อนวะ พันยาก่อนนะทุกคน
โอ้ my god เก้าเก้าบวก
เอ๊ะมีคนใช้ไอ้เครื่องนี้ว่ะทุกคน ทางไหนวะ ทางซ้ายหรือทางขวา นี่ไง
Quadra kill.
พี่เทรดเชอแตมพูดอะไรคือ เก้าเก้าบวก
เก้าบวกอะไรอะอะไรคือเก้าบวก อะไรคือเก้าเก้าบวกอ่ะพี่เชิญแตม เอ๊ะมันอยู่ข้างหลังเหรอ เออมันอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ ตรงไหนวะ
ของอยู่นี่
อ๋อนั่นเจอละ ว่าแล้วมันต้องอยู่แถวนี้ละ
พี่เทรสเชอแตมพูดกำลังกดรัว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 
เยี่ยมเลย
กำลังกดรัวรัวรัว
ขอบคุณนะ
มันกดรัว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 เหรอ
ของอยู่นี่ skill cooldown อยู่ ไปตรงนั้น
ไม่เห็นใครเลยไม่เจอใครเลยอ่ะ ไม่เจอใครเลย กินเค้กก่อนดีกว่า กินเค้กก่อนนะ
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดพี่คะหนูมันไม่ได้อะค่ะพี่
โอ้ ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
พี่เทรสเชอแตมพูดพี่ยิงพี่หนูเมื่อกี้
เหรอผมโดนแล้วเนี่ยผมโดนยิงแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย ผมจะกินผมจะกินเค้กสักหน่อย
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดมันไม่ได้อะพี่
อะไรอะไรไม่ได้อ่ะ
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดพี่ขอแอปหนูเข้ามาได้ไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางซ้ายยิง
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดฟรีไฟอะค่ะ พี่เทรสเชอแตมพูดไปก่อนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ครับผมครับผมโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว ไอ้ตัวข้างบนนั่นหายไปไหนละ ข้างบนนั่นหายไปวิ่งหนีไปแล้วเหรอไอ้ไอ้วอลขาวข้างบนอะ มันวิ่งหนีไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอไอ้วอลขาวข้างบนตายแล้วเหรอ เฮ้ย มันยังไม่ตายเลยนึกว่ามันตายแล้ว
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดพี่คะ แอดหนูเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ เกมฟรีไฟ
บอกเลขไว้ครับเดี๋ยวแอดไป เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้วอะ วิ่งไวแท้ละ
พบศัตรูแล้ว
ไหนพี่วิ่งไปไหน เฉียวไปนิดนึง
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดเดี๋ยวรอนะคะ
บอกได้เลยครับเดี๋ยวแอดไป ยิงมันหน่อยพี่อยู่ข้างหน้าผมเลย
สุขสันต์วันเกิด
เข้าหัวไม่แตกว่ะ เข้าหัวไม่แตกเฉย
ไปที่คลังแสง
เอาปืนนี้แล้วกัน
ของอยู่นี่
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดพี่คะปัญญา
บอกบอกเลขครับผมบอกบอกเลขไม่ใช่บอกชื่อนะผม เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วทางซ้ายอ่ะ โอ้ติดกระทะ บอทตัวนี้บอทติดกระทะล้วนเลย เอาวิ่งไปไหนวะ ติดกระทะล้วนๆ รอเกมปัญหาเลย เกมอะไร รอเกมปัญหาเลยเกมอะไรเกมอะไรเกมปัญหา พี่ครับพี่ ปิดร้านกี่โมงเหรอครับ โอ้ยโดนข้างหลัง โอ้ย หลังไหนกันแน่เนี่ยสองหลังเลย
พี่ใส่เดี่ยวได้หมดพูดปิด live กี่ชั่วโมงหรอคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไปตรงนั้น
มันอยู่ข้างล่าง
ขอบคุณนะ
อยู่ข้างล่างเลยตรงไอ้ที่ ที่ขึ้นอ่ะ
ของอยู่นี่
ไหวไหมพี่ ไปยังข้างล่าง ไปยังยังยังอยู่หรือไปแล้วไปแล้วเหรอ นี่ผมจะข้างล่าง เหลือห้าตัวว่ะ อันนี้ของมันใช่ไหมเนี่ย นี่ airdrop มันหรือ airdrop เราเนี่ย airdrop มันหรือ airdrop เราอ่ะ ตู้ชุบด้วยเหรอ ตู้ชุบก็ไม่มีใครนะเฮ้ยเพื่อนโดนแล้วพี่ ข้างหลัง บนเขาบนเขามันอยู่บนเขาบนเขาตรงที่เราลงมา ตรงที่เราวิ่งลงมา
เยี่ยมเลย
อ๋อมันมันใช้นี่
ช่วยด้วย
มันใช้ไอ้ไอ้ที่ที่สลิงอ่ะมันใช้สลิงอ่ะ มันเป็นสลิงเข้าวงไปแล้วพี่มันสลิงเข้าวงไปแล้ว ว่ามันอยู่ตรงไหน
เข้าวงเร็ว
ใช่มันเข้าวงไปแล้วมันมันสลิงมันขึ้นสลิงนั้นเข้าวงไปแล้ว ขี่รถเลยนี่รถอยู่เนี่ย ไหนวะรถ นี่นี่มามา เลิกเลิกเลิก
พี่โอกุรีเคฟพูดกินข้าวเสร็จแล้วสงสารคนยังไม่กินข้าว
มันอยู่ตรงไหนอะพี่ ผมไม่เห็นตัวมันเลยจริงนะพวกเนี้ย มันอยู่ข้างหลังเหรอ เข้าวงก่อนพี่
ขอของหน่อย
เข้าวงก่อนครับผมจอดรถไว้ให้แล้วใครเอารถก็ได้นะ พี่โอกิริกินข้าวเสร็จแล้ว ผมยังไม่กินข้าวเลยข้าวอ่ะ
พี่โอกุรีเคฟพูดเอาจริงๆนะ มันพรางตัวอยู่
เนี่ยมัน มันอยู่ตรงสลิงเนี่ยพี่เห็นไหมสลิงมันขึ้นสีแดงเนี่ย แต่ไม่รู้มันสลิงไปถึงไหนแล้วนะเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ตรงสลิงนี่แหละ ไม่รู้มันอยู่สลิงหน้าหรือสลิงหลังเนี่ย เพื่อนล่วง <coughs> ไปชุบเพื่อนก่อนนะ ไปชุบเพื่อนก่อนที่ชุบอยู่ไหนวะอยู่นี่ซ้ายมือ เหลือสามต่อสี่หาไม่เจอเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เอาเพื่อนล่วงอีกแล้ว ชุบได้แค่สองคนพอดีนะถ้าล่วงสามชุบไม่ได้นะ ชุบชุบได้สองนะ
ไปที่ airdrop
ล่วงสามชุบไม่ได้เด้อ
ขอบคุณนะ
ตู้อยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ
พี่โอกุรีเคฟพูดผมได้คาดการไว้แล้วว่าจะแพ้
ใช่ไหมค่ากาวแล้วใช่ไหม ตู้อยู่ไหนอ่ะ อ๋อตู้อยู่ข้างนอก ดูปืนผมสิพี่ผมใช้ปืนนี้เล่นอ่ะ <laughs> ปืนไม่ใส่ลูกเอ้าเพื่อนล่วงอีกแล้ว ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่ครับ อ๋อผมเห็นไปแล้ว
คุณนะ
ป่าเออ ชุบได้คนเดียวนะ โอ้โหมันแม่นแท้ล่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ชุบได้คนเดียวครับ เมาส์หลอนบ้าจริง เมาส์หลอนจัดเลย
ชุบหน่อยครับ
ชุบไม่ได้ครับ
พี่โอกุรีเคฟพูดมันแปลกๆเพื่อนล้มเร็วเกินไปเปล่า
ผมชุบไม่ได้นะผมไม่มีเหรียญแล้วเหรียญมีแค่ห้าร้อยนะต้องใช้หกร้อย ต้องใช้หกร้อยผมมีแค่ห้าร้อย
Team Wipeout.
ชุบเพื่อนได้ไหม เฮ้ยมันยังมีอีกที่นึงเฮ้ยเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนมีพี่คนนั้นวิ่งมาชุบเพื่อนหน่อยได้ปะ
ช่วยด้วย
โอเคทัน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 
ขอบคุณนะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้อีกตัวเดียวอะ เดี๋ยวตัวเดียวไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ เหลือตัวเดียวมันอยู่ตรงสาย บอก บอกเลขหน่อยครับบอกเลขหน่อยครับเดี๋ยวผมแอดไปครับ เจอละ ปืนไม่ดีเลยอะ ปืนไม่ดีอุ้ยปืนอะไรมันอะดูดิปืนอะไรไม่รู้ทุกคน ดูมันยิงผมร้อยยี่สิบสไนหรือเปล่าวะ ทำไมปืนมันยิงแรงแท้วะวิ่งมาหลังหินแล้ว หลังหินแล้วนะ ปืนสไนแน่เลย สวยดิ สวยดิ
พี่โอกุรีเคฟพูด sniper ที่มันเป็นสีขาวขาวมันจะยิงหนึ่งร้อยยี่สิบ
เฮ้ยพี่ชุบผมก่อนดิ
ขอบคุณนะ
มันอยู่ไหน กระสุนหมด มันอยู่ตรงนี้เหรอ ทำไมยิงไม่โดนกันเลยอ่ะ ผมไม่มีปืนเนี่ย ผมเอาปืนนั้นมา
ช่วยด้วย
พี่โอกุรีเคฟพูดหนึ่งรุมสี่มันก็เกินไป
เอ้า อะไรอ่ะ